เรื่องย่อละครร้อยเล่ห์มารยา พิชา สาวสวยเท่ ความมั่นใจสูง เจ้าของบริษัทแม็กออแกไนเซอร์ แต่งงานกับภมรพรหมพิริยะ ทายาทหมื่นล้านเครือพิริยะ หล่อรวย การศึกษาดี เจ้าชู้ เพราะมีเงินและมีฐานะ แม้ว่าภมรจะรักพิชา แต่ก็ยังมิวายมีสาวๆเข้ามาในชีวิต ภมรยุ่งเกี่ยวกับปานแก้ว นางแบบที่ทะเยอทะยาน ต้องการเอาชนะ และต้องการเป็นเมียเบอร์หนึ่งของภมรให้ได้ ปานแก้วพยายามเปิดเผยความสัมพันธ์ของเธอกับภมรให้พิชารู้ ซึ่งในวันที่พิชาและเพื่อนร่วมงานที่สนิทอย่างพี่สุนี นิพา เบล และตติยา กำลังเตรียมงานฉลองวาเลนไทน์ และงานแต่งงานครบรอบ ห้า ปี ภมรบอกว่าจะมาร่วมงานฉลองช้าหน่อย เพราะติดงาน แต่กลับอยู่เลี้ยงฉลองกับปานแก้ว สุดท้าย พิชาตามไปที่ร้านที่ทั้งคู่สวีทกัน พิชาปรี๊ดแตก ทะเลาะกับทั้งปานแก้วและภมร โดยภมรไม่ได้รู้สึกผิดแต่อย่างใด เพราะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชาย แต่ครั้งนี้พิชาเกือบทำร้ายปานแก้ว ดีที่รามิน ทนายความชื่อดังมาห้ามไว้ทัน แต่กลับทำให้รามินได้รับบาดเจ็บ ต้องพาส่งโรงพยาบาล น้าสิรีรีบมาเยี่ยม ทำให้เพื่อนๆรู้ว่า พิชาและรามินรู้จักกันมาก่อน แต่มีเรื่องเข้าใจผิดกันในอดีต พิชาโกรธภมรมาก เพราะปานแก้วขยันก่อเรื่องประจานความสัมพันธ์ของเธอกับภมรออกสื่อ ขณะที่รามินได้รับการว่าจ้างจากคุณรัญญา แม่ของภมรให้ช่วยเป็นทนายความทำสัญญาแยกบริษัท Max Organizer และบริษัทพิริยะออกจากกันตามคำขอของพิชา แต่พิชาไม่อยากให้รามินเป็นทนายจัดการให้ รัญญาไม่ยอม เพราะเป็นคนที่มีอำนาจเด็ดขาด ไม่ยอมใครอยู่แล้ว แม้กระทั่งลูกและสามีอย่างคุณภูมิ ก็ต้องยอมอยู่ใต้คำสั่งทุกอย่าง ทำให้มินตรา น้องสาวของภมรซึ่งรักและหวังดีกับพิชา ต้องเกลี้ยกล่อมให้พิชายินยอม เพราะไม่มีทางเลี่ยง พิชาเจอปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานของบริษัท ทำให้กลุ้มใจมาก โดยไม่รู้ว่าที่แท้เป็นฝีมือของตติยา โดยตติยาเป็นลูกของแตง ลูกพี่ลูกน้องของพรพันธ์แม่ของพิชา เพราะตติยาเข้าใจว่าเธอเป็นลูกของชัยยศ พ่อของพิชาเหมือนกัน แต่พรพันธ์ไม่ยินยอม เพียงแค่รับมาเลี้ยงเป็นเด็กในบ้านคนหนึ่ง ทำให้ตติยากลายเป็นเด็กบ้านแตก ตติยามีปมแค้นในใจมาตลอด จึงทำตัวเป็นน้องสาวที่แสนอ่อนโยนของพิชา เป็นคนดีที่รักพี่สาว แต่ในขณะเดียวกันก็จ้องจะทำร้าย และยืนแทนที่พิชาในทุกทาง ตติยาทำให้ภมรและพิชายิ่งเข้าใจผิดและแตกแยกกัน และยิ่งไปกว่านั้น ตติยายังปั่นให้ภมรเลิกกับปานแก้ว และเธอก็อาศัยความเจ้าชู้ของภมร พลั้งเผลอมีความสัมพันธ์กัน ภมรรู้สึกผิดที่มีความสัมพันธ์กับคนที่เป็นเหมือนน้องสาวของพิชา แต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร พิชาเริ่มรู้ว่าภมรเลิกรากับปานแก้ว และกำลังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใหม่ ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดมาก เธออยากจะหย่ากับภมร แต่ภมรไม่ยอม ในขณะเดียวกัน พิชาก็มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตอีก ทั้งนัทพีรพาส นักธุรกิจผู้มีอิทธิพล เป็นเจ้าของคลับบาร์ แต่มีใจรักจริงกับพิชา แล้วก็มีพลึก นักธุรกิจหนุ่มที่ร่ำรวยอีกคน เป็นน้องชายต่างแม่ของรามิน ด้านรามินก็มีความรู้สึกดีๆที่ให้กับพิชามาโดยตลอด ความรัก ความหวังดี ที่คอยเป็นที่ปรึกษา คอยช่วยเหลือในทุกเรื่อง ทำให้พิชาเริ่มรู้สึกหวั่นไหวอีกครั้ง สุดท้าย ตติยาจะใช้เล่ห์มารยาเพื่อทำลายพิชาได้มากแค่ไหน เส้นทางชีวิตของเธอกับภมรจะเป็นอย่างไร ความรักของรามินกับพิชาจะไปต่อได้หรือไม่ รวมทั้งชีวิตคนอื่นๆจะมีบทสรุปอย่างไร ติดตามความสนุกสุดเข้มข้นได้ในละครเรื่อง ร้อยเล่ห์มารยา ได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคมนี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ต่อความยาวสาวมาเล่า เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ